เรที่เธอจินตปนาการเอาไว้ก็เป็นเหมือนดังจนหม้นำพาฉันได้ลงลอยไปจนไปสุดขอบนาพาความรู้สึกที่อยู่ภายในได้ลอร่วมกันตอนนี้แล้วก็อยู่ในเกม RV นะครับผมนั้นเล่น RV ไม่เป็นก็มากแค่มาโดนลังแกเสมอครับ ไม่ใช่โดนระแกส,สิคือเพื่อนมันไม่มีคนเล่นด้วยผมก็เลยไม่เล่นแทนมันออกมาแล้วพอ,อเสียงแบบตัวนี้มันชื่อว่าสากัดใช่ไหมเห็นคนเขาชอบเรียกกันลบ <Nope. S 1> ผู้เสียงดาไม่ได้ครับมีคนนอนอยูต่ตัวนี้เล่นไงวะ <S <S คืออวีผมก็เล่นพอพอได้นะพอได้แต่เรื่องออกของพวกสกินพวกเอ้ยไม่ใช่พวกสกิลพวกเนี้ยเล่นไม่เป็นเลยอเข้าไป <c oughs> ย,งยังไงวะอืออุ้ยเล่นไงวะผมก็ออกตามที่มันให้มาโอ้ยเอาพูดใหม่ทำไม, <c oughs> มรู้มันชาออย่างนี้ <c oughs> คือเราต้องออกอะไรวะแต่ใครว่าก็มาสอนผมได้ไอ้แค่นี้ แรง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 โอ้ยถอยสิครับพวกผมเล่นก็โง่ไปก็อย่ามาดาผมนะผมเล่นไม่เป็นเอ้ยครามคิปให้ไวๆยังไงวะโอ๊ยมืองนี้อะเอ้าพวกไปไหนเนี่ยอีอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ยนี่ไน ไอตัวนี้ชื่อซิปใช่ไหมซิปโอเคโอเคได้ข่าวว่าตัวอยู่ในลูกโป่งไอตอนมันคองตัวมันอึดมึงมึงมึงปัดอึดนะไอ้ตัดอึดนะอึดอึดนะอาอึดอึด เออลูนกูก็ดูไม่เป็นอือูกออกก่อนออกก่อนออกก่อนอุ๊ยอุ้ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรมันคืออะไรผิวฟ้ามันคืออะไรผ่ะต่ออืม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 ต่ำโมตีต่ำโมตี หนวดโมจิโอ้ไปไหนละทุบโมจิทุบโมจิทุบโมจิโมจิจ้างมันจะตีป้อมกูที่ได้ดีเด็ดดีเด็ดดีเด็ดไมนะไม่ไม่นะไม,ไม,มันหลอดมันออกเกาะใช่ไหมคือผมดูออกใช่มมันออกเกาะ มันยังจะเอาอยู่ครั้งที่แล้วก็แพไปนะยังจะเอาอยูอ่ความฝันกูสำเร็จละเยี่ยมมาตอนนี้กูเล่นละเอาตัวที่ผมเอาตัวไหนดีมันเล่นในทุกเล่ฟรีทุกตัวเลยไอเนี้ยทั้งหมดเนี้ยคือผมไม่ได้เติมซื้อนะมันฟรีวันนี้มันฟรีมันสิ้นเดือนยังไงเอาอ,อ,อันนี้ดีกว่า อะไรเนี่ยอเล่นหรอมีคิริโตะด้วยมันต้องสตาร์บัสรีมแล้วนี่สตาร์บัสรีมสตาร์บัสรีมไหยลิกเตอร์มันตัวอะไรอ๋อไอตัวตัวเล่นแร่แปรธาตุป่าวะอุ๊ยอมีคนมาเม้นช่องผมมาละจะเปิดให้หน้าแหกเลย เล่นตัวแล oh, oh, ้วอู oh, ้มาตัวไหนเนี่ยเล่นไงวะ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 เล่นไงเล่นไงเอาบูบูบูแรงฆ่าก็ไม่ได้หรอกพี่ธีก็เล่นอาวีต้องกลับไปเติมเลือดเลือดต้องเต็มเสมอว้าวพิเตอร์ตอนอยู่ในป่ามันจะไฟมันจะฟันแรงขึ้นใช่ไหมอืออืออุือ อยา่าไม่เอาแร <c oughs> งเกะกูอ่อนให้หน่อยก็ได้ดีกว่า <c oughs> มันชอบแรงเกะเผือเบอร์อ่อนให้หน่อยหรือมันอ่อนแล้วะ <c oughs> วะว้าวจะเข้ายัางไงดี <c oughs> ตู้ผมชนะทางมาใช่ไหมลบ <Nope. S 1> <c oughs> อันติแม่งเลยบล็อกขายัางไงวะ ขุดโกงเลยตัวมันขุดโกงเลยเอ้ยเฮ้ยใครมนันเอาป้อมผมไปป้อมเนื้อทีนี้แหละรอรอรอก่อนรอก่อนรอก่อนโอเคโอเคปุ๊บนี่แหละตอ,อ,อ,อนอน,ออนี้แหละจังหวะนี้แหละอุ้ยกระตุกอะไรเดียกระตุกอะไรเดียก ชิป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 หนีก่อนอ้าวเอากดผิดเติมเลือดดีกว่าอย่าประมาทศัตรูโอ้โหสตูเก่งมากูอุ้ยอยู <SM> <ot> ่ไหนจ๊ะเนี่ยเปล่าก็ขอเลือดละกันอืมอุ้ยไม่ได้อยู่ในป่าวะตอนนี้อยู่ละโอเคนั่นแหละวันนี้แหละแค่วันนี้แหละ เลือดไม่มาหรอกคุณเก็บไปเมื่อกี้งั้นก็ Starburst Steam อู้มาตอนนี้เนี่ยฮี่ไม่ได้เดะกูหรอก phun một đi chúp giờ bắt mặt sao tôi đi qua quay lại bay <laughs> lấy tô kỹ tô hồng xuyên quay Đi đây quay lại Đi ui hơi mắt Đi len của đứa không Đi tì len của đứa mà tì len ngay quá, quá, ngay quá, quá, มันเอาเยอะเอ้ยมันเอาเย้วเฮ้ยกูจะตายปีิกอนอกเดีอยวมาหากูจะสู้จนตัวตายเลยนี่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 นีปมมาัตูเมามาศตูทุกคนต่อยเลือดน้อยเลยครับคนหล่นเลย เหนื่อยตอนนี้กูเล่นไม่ค่อยเป็นไอทิมใหม่ไม่โดนงั้นหรือไอทิมใหม่ไม่โดนงั้นหรือริโตฉันเก่งนะฉันเก่งนะอ้าวไม่โดนโอ้โอชิบหายละนี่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 สกิลสกิลมันมาสกิลมันมาจะไม่โดนหรอกโอ้ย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 เจ็บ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  ดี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 ต่อเลยต่อเลยเนี่ยต่อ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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทันปีดีดีอุ้ยพูดดีดีดีสตาร์เบอร์สตีมโอเคสติ๊กเกอร์เอากระโดดมาเอ้ยไม่ใช่มึงมามึงมากระโดดอะไรวะเอ้ยลิกเตอร์กระโดดได้ปะ kịp Ta bớt tí Lêu đi Ta bớt tí Đi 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 con tôi nhìn đẹp bà Mà tôi đẹp Surprise, motherfucker! อุ้ยอู้เขื่อเขาป้อมเขื่อเขาป้อมเขื่อเขาป้อมชิบา้าเร็วไอ้กินโดนหรอกจะไม่มีทางโดนไปชิบผมไปดูเวลผมในอาร์วีเนี่ยเวลผมจะเย,ยอะๆอยู่นะมันเป็นเวลเกย์นะเล่นอะไรไม่เป็นนายป่ามั้งฮะเรื่องไงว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 ะมีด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 ีเออมันแรงวัวสตาร์เบิร์สตีมหนีก่อน นี่ไงนี่นี่นี่ไงเก็บเลือดเดิมแค่ไหนก็เชียวสตาร์เบอร์สตีมจิบหาย <c oughs> บุมเอากดไม่ติดอตายจะตายจะตาย,ตายสตาร์เบอร์สตีมที่ดูเลือด ผมเออนอนโทรศัพท์ไว้แล้วก็เล่นมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะถ้าผมตั้งโทรศัพท์เล่นเดี๋ยวเสียงมันดังอีกหอนครั้งที่แล้วชุบไปชุบไปชุบไปชไปชุเลือดไปของฉัน ซอดอันลหลายอย่างนั้นเือตัดสินใจนี่กุแรงไหมกูแรงไหมสตาร์เบอร์สตีมนี่สตาร์เบอร์สตีมไอเทนี้นี่นี่ได้รอเลือดอุย้ยป้อมยิงเลือดได้แล้วเก็บไปก่อนมันชอบเก็บเลือด

ซาเบอร์สตีมนี่เนี่ยโอ้เลือดเลือดต้องการเลือดมันเอาเลือดได้กูต้องเอาเลือดได้มาสู้ต่อเอาไปละกินข้าปั๊มไปข้าปั๊มไปข้าปั๊มเอามึงจะเอานี่ก่อนดีกว่านี่ก่อนพนักปลอดภัยศัตรูโอเค ไม่ปานีล้ละฮ่ฮ่าไม่เลวไม่เลวเงี้ยหรอมึงเจอกูนแน่อือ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 เรากูแป๊บนึ่งอุยอ๊ยบอกรอแป๊บนึงกูบอกรอแป๊บนึงกว่าของถูกใช่ไหมน่าจะถูกติชิบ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  อะไรวะจะไปไวที่สุดเรียบร้อยเฮ้โหทำไมมันเม็นดนป้อมยิงอ่ะโอเคมีหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์ผมเลยนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คลิปผมต่อไปนะครับโอเคพบกันคลิปหน้าครับไปจุดไหม นำพาฉันไ้ล่องลอยไปจนไปสุดขอบฟ้าความรู้สึกที่อยู่ภายในได้หลอรรวมกัน